อืม
ผมคิดว่าคุณทักษิณเป็นคนแรก
อืม
ที่โดดลงมาเล่นการเมืองเลย
อืม
คุณทักษิณเคยปรึกษาผม
อ้อ
ตอนเริ่มต้นที่จะเข้าสู่การเมือง
อืม
อาจารย์คิดว่าผมอยู่พรรคไหนดีประชาธิปัตย์เนี่ยดี
อืม อืม
แต่มันช้า
เออ รอคิว
รอคิว ผมก็เลยคิดว่าจะไปเซ้งสักพักหนึ่ง อีก ยี่สิบเอ็ด วันผมจะเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม นายทุนคนอื่นๆ คุณคิดว่าเขาไม่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองบ้างเหรอ
อืม ก็ไม่แปลกนะอาจารย์นะ ถ้านายทุนหรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ จะเข้าสู่การเมือง แต่มันจะแย่ถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้ว แล้วคุณแสวงหาประโยชน์
ที่บอกรวยแล้วไม่โกงเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อ
เออ
เราชินชาเราไม่แก้ไขปัญหา
อืม
แต่คนอย่างทักษิณเนี่ย
อืม
ชินชาไม่ได้ จะต้องแก้ไขปัญหาไม่มีคนอย่างนี้อีก
อืม อืม หลายคนเนี่ยก็จะบอกตรงกันบอกว่าก็โกงกันมานานแล้วได้รับกรรมก็สะสมแล้ว <laughs> อันนี้ความเห็นของของคุณผู้ชมนะคะที่ส่งมานะคะ แล้วก็มี
ประเด็นนี้ขอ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 แทรกนิดหนึ่ง
อ่าอาจารย์เติมหน่อยค่ะ
เอ่อผมชอบสุดท้ายว่า
อืม
รับก็สะสม
อืม
แต่ในทีแรกนึกว่ามันโกงกันมานานแล้ว ถ้าแค่นั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าประเทศไทยเนี่ย
เหมือนไปยอมรับ
เหมือนไปยอมรับ
อ่า
เราชินชาแล้ว เพราะที่ไหนมันก็โกงกันทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็โกง
อืม อืม
ถ้าคิดอย่างนั้นนะครับ เหมือนขณะนี้เนี่ย พอพูดถึงความรุนแรงในสามจังหวัดภาคใต้เราก็จะบอกว่าพอมีระเบิดเกิดขึ้น
อืม
กูรู้แล้วว่ามึงก็เป็นนี้กูชินชา
ชิน อืม
ต่อไปมีอะไรเกิดขึ้นที่ชายแดนกัมพูชา เออ กูรู้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
เราชินชาเราไม่แก้ไขปัญหา
อืม
แต่คนอย่างทักษิณเนี่ย
อืม
ชินชาไม่ได้ จะต้องแก้ไขปัญหาไม่มีคนอย่างนี้อีก
อืม อืม
โอเค เดี๋ยวค่อยพูดในเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอีกทีก็ได้อ่ะ
ค่ะ
มีเรื่องมีคนอื่นเขียนว่า
ค่ะ แล้วก็มีนะคะ เอ่อ อ่า บางคนก็บอกนี่ เอา เอาสุภาษิตมาบอกเลย ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานนะคะ แล้วก็มีคนนะคะที่ตั้งคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของลูกสาว เขาไปโกงภาษีด้วยหรืออะไรอย่างนี้ ก็จริงๆแล้วลูกสาวอาจจะไม่รู้เรื่องหรอกนะ อันเนี้ยอาจจะคุยกับอาจารย์ต่อว่า คือการเข้ามาทำงานการเมืองของคุณทักษิณเนี่ย
รู้ครับ
เท่ากับครอบครัวเดือดร้อนทั้งหมดเลย
ใช่
อืม
และลูกสาวเนี่ยจะอ้างว่าไม่รู้ได้ยังไง
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม อืม
ตัวเองเนี่ยเป็นคนถือหุ้นแอมเพิลริช
อืม ค่ะ
ต้องเซ็นรับ ต้องเซ็นว่าตัวเองเป็นเจ้าของไม่งั้นอยู่ดีใครก็เอาชื่อไปใส่ได้ไงล่ะ
อืม
แล้วตัวเองซื้อในราคาหุ้นละหนึ่งบาท
อืม
สามร้อยสามสิบล้านหุ้น
พ่อแม่ทำแทนให้หมดเลย ลูกอาจจะไม่รู้เรื่อง เอา เป็นไปได้ไหมอาจารย์
ใช่ไหมสามสิบ
เออ
แล้วก็ต้องเซ็นไหมล่ะใช่ไหมครับ
เออก็เซ็นก็พ่อเอาไหมเซ็นแม่เอาไหมเซ็นก็เซ็น
ก็ก็ ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ
เออค่ะ
นั่นแหละครับ
ก็มีนะคะ เอ่อ อันนี้ใน ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่า ถ้าเขาดื้อแพ่งไม่จ่ายทำได้ไหม
ได้ก็ถูกยึดทรัพย์ถ้าไม่มีก็ก็อาจจะต้องจะต้องถูกฟ้องร้องล้มละลายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เออ อืม แต่มันมีไอ้นี่นะคะอาจารย์ที่เอ่อสื่อเนี่ยเคยมีการนำเสนอทรัพย์สินของคุณทักษิณรู้สึกจะเป็นฟอบค่ะเคยทำเอาไว้นะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยทรัพย์สินเขาเปลี่ยนแปลงไปหรือยังก็มีอยู่ประมาณสักเจ็ดหมื่นกว่าล้าน <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่คนที่
เขาเขามีแน่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยล้านเนี่ยไม่ต้องสงสารเขาหรอก
ค่ะ อืม ไม่ต้องสงสารใช่ไหมอาจารย์
เพราะเงินนี่เขามาจากไหนเราก็รู้
เออ แล้วก็เขาถามว่า วิธีการยึดคืนนะคะจากบัญชีที่มีอยู่เนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดหรือเปล่านะคะ
อันนี้ถามสรรพากร
ต้องถามสรรพากร
อ่าต้อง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 ให้นักข่าวไปถามสรรพากรต่อ
เอ่อ อีกคนหนึ่งค่ะน่าสนใจเขาบอกว่ากรณีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็โดนที่ศาลปกครองสูงสุดบอกเหมือนกันว่าจะต้องชดเชยค่าเสียหายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของจำนำข้าวใช่ไหมเรื่องของระบายข้าว จี ทู จี นะที่ไม่ยอมไประงับยับยั้งเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตเนี่ยปรากฏว่าเขาถามมาว่าแล้วตอนนี้ยึดมาได้บ้างหรือยังในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
เออเป็นคำถามที่ดีมากผมเองก็อยากรู้
เออ อืม
เราคงจะต้องไปดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคลังและกรมบังคับคดีทั้งหลาย
อืม ค่ะ
ว่าเขาได้ทำไปถึงไหน
อืม
หรือปล่อยปละละเลยหรือละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่
อืม
ผมว่าถ้าอย่างนั้นก็จะต้องตรวจสอบกันต่อ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อืม
อืม อันนี้ก็คือจริงๆเปลี่ยนมาสองรัฐบาลแล้วด้วย เพราะว่าตอนที่ศาลปกครองสูงสุดมาเนี่ยอยู่ในรัฐบาลคุณแพทองธาร
อืม
ตอนนี้มารัฐบาลคุณอนุทินก็ไม่มีใครไปถามต่อเลยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปยังไง นี่ในเรื่องของเอ่อหุ้นชินคอร์ปเนี่ยถามอาจารย์เพิ่มตรงนี้นิดนึง บางทีเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆอาจจะลืมไปแล้วว่าชินคอร์ปเนี่ยคืออะไร แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนยังไงแล้วนะ มันเป็น อินทัช แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เออผมไม่รู้
เออ
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นอินทัช
เออ
ดาวเทียมด้วยใช่ไหม
เออ
แล้ว
มันก็ค่ะ
แล้วใครเป็นเจ้าของนะ
ค่ะ เจ้าของก็คือคุณสารัตน์
เออเออน่าสนใจ
<laughs> ใช่ไหมคะอืม
แล้วคุณสารัตจะมีพฤติกรรมเหมือนกับคุณทักษิณหรือเปล่า
เออ อันนี้ก็ไม่รู้ต้องคอยดูกันต่อไป
เพราะว่าเขาเขา อย่างน้อยรวยเหมือนคุณทักษิณ
อ่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมเหมือนคุณทักษิณไหม
อืม
แล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเพื่อเอื้อประโยชน์ของตัวและบริษัทของตัวมากน้อยแค่ไหน
อืม
คงจะต้องมีคนรู้ทันนะครับ
อืม ใช่ไหมคะจะใช่อาจารย์ไหมคะ
แต่ผมแก่แล้ว ผมผมผมแก่แล้วน่าจะมีคนรุ่นใหม่ที่
อ่า
ที่ทำหน้าที่กันต่อไป
อืมจริงๆ อ่า ชื่อของคุณสารัตน์เนี่ยคิดว่าหลายคนอาจจะค่อยๆคุ้นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าจะปรากฏภาพของ เอ่อ ตัวท่านเองเนี่ยกับคุณทักษิณไปตีกอล์ฟด้วยกันนะ แล้วก็กับคุณอนุทินด้วยไปตีกอล์ฟด้วยกัน ดังนั้นมันก็เลยทำให้ชื่อนี้เนี่ยปรากฏอยู่ทั้งในแวดวงธุรกิจ แล้วก็ในเรื่องของการเมืองเป็นระยะระยะ ใช้คำนี้แล้วกันอาจารย์ค่ะ
คือจริงๆแล้วนะคนที่เป็นนายทุนใหญ่มีกิจการเยอะแยะ
อืม อืม
เขาก็มีหนทางในการปกป้องกิจการของเขา
อืม
ในประเทศที่สับสนในประเทศที่ชอบใช้อำนาจอยู่สองทาง
อืม อืม
ทางหนึ่งก็ไปแอบอยู่ข้างหลังพรรคการเมือง
อืม
อาจจะเอาเงิน ไปช่วย ไปช่วยลุงตู่บ้างไปช่วยลุงป้อมบ้างไปช่วยอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ถึงเวลาที่เขาจะโหวตกัน นี่ผมไม่ได้พูดถึงคุณสารัตน์นะ
อ่า
ตอนที่ลุงตู่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เอากระเป๋าเข้าไป แล้วก็ไปแจก คนหนึ่งกี่ล้านกี่ล้านบางคนห้าล้านบางคนหกล้านบางคนสามล้าน
อืมอืม
แล้วแต่
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้อภิปรายไม่ไว้วางใจลุงตู่
อืม
ผมไม่รู้ว่าใครนะนี่ผมพูดนี่ไม่ใช่คุณอาจจะไม่ใช่คุณสารัตน์นะผมไม่รู้นะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นคนที่ เป็นนายทุนและมีผลประโยชน์เยอะแยะในบ้านเมืองเนี่ยเขาก็ทำกันหลายแบบ
อืม อืม
แบบหนึ่งก็คือแอบไปอยู่หลังพรรคการเมือง
อืม
แต่อีกแบบหนึ่งก็คือลงมาเล่นการเมืองเลย
อืม
ผมคิดว่าคุณทักษิณเป็นคนแรกนะที่โดดลงมาเล่นการเมืองเลย
อืม อืม
และตั้งพรรคไทยรักไทย
อืม
คุณทักษิณเคยปรึกษาผม
อ๋อ
ตอนเริ่มต้นที่จะเข้าสู่การเมือง
ค่ะ อืม
ถามว่าอาจารย์เจิมศักดิ์ ถามผมที่เชียงใหม่โรงแรมรอยิตรอยัลออคิดเชียงใหม่
จำสถานที่ได้เลย
เพราะไปทำรายการมองต่างมุม
อ่า
เสร็จแล้วก็นั่งถามผม
อืม
ว่าถ้าผมจะทำการการเมืองเนี่ยอาจารย์คิดว่าผมอยู่พรรคไหนดี
อืม
ผมก็บอกเออผมเป็นนักวิจารณ์การเมืองวิเคราะห์การเมืองแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นหรอกผมไม่รู้ว่าอยู่พรรคไหนดีแล้วคุณทักษิณคิดอย่างไรล่ะผมโยนกลับ
อืม อืม อืม
คุณทักษิณบอกว่าจริงๆแล้วพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยดี
อืม
แต่มันช้า
อ่ารอคิว
รอคิวถ้าเข้าไปนะโอ้โหกว่าจะ กว่าจะทำอะไรกว่าจะได้ตำแหน่งตำแหน่งมันช้ารอคิวผมก็เลยคิดว่าจะไปเซ้งสักพักหนึ่ง
อืมอืม
พรรคเสรีครับเออใช้คำว่าเซ้งจะเซ้งพรรคเสรีธรรม
ใช้คำว่าเซ้งเลยเหรอโอ้ อืม
นี่ผมเปิดเผยให้คุณฟัง
อืม
ในเมื่อคุณถามผมเรื่องพวกนี้
อืม
ผมก็บอกว่าเออแล้วเป็นยังไงเขาก็เขาก็พูดไป แต่ในที่สุดเนี่ยคุณทักษิณไม่ได้ไปเซ้งพรรคนี้แต่ว่าไปฮุบพรรค
อืม พลังธรรม
พลังธรรมแทน ตอนที่คุณทักษิณจะฮุบพรรคพลังธรรม
อืม
โทรศัพท์มาคุยกับผม
อ่า
ว่าอีกยี่สิบเอ็ดวันผมจะเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมเพราะว่าวันนั้นตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
พูดอย่างนี้เลย
อ๋อ
วันนั้นผมอยู่ที่รัฐสภา
อืม
เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชวนหลีกภัย
อืม
เรื่องสปกสี่ขีดศูนย์สาม
สปกสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ขีดศูนย์หนึ่ง
เออสี่ขีดศูนย์หนึ่ง
อืม
แล้วก็ คุณทักษิณโทรมาหาผมผมยังโอ้ถ้าพูดอย่างนี้พลังธรรมถอนตัวแน่
เออ
เพราะทักษิณกำลังจะเปลี่ยนจากคุณจำลองแกเบื่อเต็มดีแก
อ่า แล้วก็จะมาเป็นหัวหน้าเอง
อ่าก็กลายเป็นทักษิณจะมาเซ้งเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม
อืม อืม
แล้วในที่สุดก็เป็นจริง
อืมพลังธรรมก็ถอนตัวในขณะนั้น
พลังธรรมถอนตัวรัฐบาล
ได้คาบด้วย
อ่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ก็
อืม
ยุบสภา
อืม
แล้วในที่สุดคุณทักษิณก็มาเป็นหัวหน้าพรรคพลัง
อืม
นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีหลายแบบ คุณถามผมว่านายทุนคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนายทุนใหญ่ไม่ต้องเอ่ยชื่อมาก
อืม
ในประเทศไทยก็มีอยู่ สี่ห้า คนที่เรารู้ๆกัน
ค่ะ
คุณคิดว่าเขาไม่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองบ้างเหรอ
อืมคือตอนเนี้ยไอ้พวกที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเราก็อาจจะมองไม่เห็นแต่เราจะเห็นเมื่อเวลามันมีกฎหมายโน่นนี่นั่นแล้วใครได้ประโยชน์เนี่ยเราจะพอมองเห็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ไปยังไงแต่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าตอนเนี้ยมันมีเหมือนนายทุนบางคนที่อยู่ข้างหลังแล้วอาจจะยังรู้สึกว่าไม่พอ
อืม
ออกมาอยู่เบื้องหน้ามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้อันเนี้ยอาจจะต้องให้เขาดูตัวอย่างคุณทักษิณเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นบทเรียนได้ไหมคะหรือเป็น
อืม
เป็นภาพสะท้อนให้เห็นน่ะว่าถ้ามาจริงๆมันก็ไม่แปลกนะอาจารย์นะถ้านายทุนหรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะจะเข้าสู่การเมืองแต่มันจะแย่ถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วแล้วคุณแสวงหาประโยชน์ไม่ใช่แสวงหาประโยชน์ให้ประเทศชาติแต่แสวงหาประโยชน์ให้กับตัวเองโดยเบียดบังเงินงบประมาณของแผ่นดิน
คุณทักษิณเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับผมก็เคย
อืม
พูดในทำนองว่าเขาเนี่ยมีเยอะแล้ว
อืมพอแล้ว
เขา พอแล้วเขาจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้ลูกอีกส่วนหนึ่งจะทำงานเพื่อสังคม
อ่า อืม อืม
ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องมีอะไรมากกว่านี้แล้วตายไปก็เอาไม่ได้เขาพูดในทำนองอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเลย
อืม อืม
ตอนที่เขายังไม่ได้ทำงานการเมือง
ตอนนั้นอาจารย์เคลิ้มไหมอาจารย์เคลิ้มไหม
โอ้ฟังดูแต่ผมไม่ค่อยเชื่อเพราะว่า
ไม่เชื่อ
นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยพอจะรู้ว่า
อืม อืม
มนุษย์เนี่ยถ้าไม่เข้าถึงพุทธธรรมจริงๆเนี่ยมันยังมีกิเลส
อืม อืม
ยิ่งเงินมากเนี่ยยิ่งมีกิเลส
อืม
และที่บอกรวยแล้วไม่โกงเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อ
เออ
ผมจึงซักค้านคุณทักษิณตลอดถ้าคุณดูรายการผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนตอนที่คุณทักษิณจะเข้าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ เวลาจะเปิดเผยให้ฟังว่าคุณทักษิณติดต่อให้อยากจะมาร่วมออกรายการผมเพราะอะไรยังไงเนี่ยนะครับวันหลังจะเล่าให้ฟัง
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมนะพอจะรู้จักทักษิณดีพอสมควร
อืม
นักการเมืองเมืองไทยที่จะเลียนแบบคุณทักษิณ ผมไม่รู้จักดี
อืม
แต่มีคนแย้มแย้มว่าให้ให้ผมมองคุณสารัตน์
อ๋อ
คนที่คุณพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ว่าคุณสารัตน์เนี่ย อาจจะสนใจทางการเมือง
อืม
แต่ไม่รู้มาสไตล์ไหนนะแต่ว่าอันนั้นก็มีคนคนบอกบอกผมผมก็
อืม อืม
ลามือแล้วอายุเยอะแล้วก็ไม่ได้ยุ่ง
ค่ะ